วิชา ธรรมวิภาค หลักสูตร นักธรรมชั้นตรี ทุกกะ หมวด2ธรรมมีอุปการะมาก2สติ ความระลึกได้ สัมปชัญญะ ความรู้ตัว สติ ความระลึกได้ หมายถึง ความระลึกได้ก่อนจะทำ จะพูด จะคิด มิให้กิจนั้นๆดำเนินไปสู่ทางที่ผิด สติ มีหน้าที่คอยกำจัดความประมาทเลินเล่อ มีผลทำให้การทำงานทุกประเภท ไม่เกิดความเสียหาย สัมปชัญญะ ความรู้ตัว หมายถึง ความรู้ตัวในขณะที่กำลังทำ กำลังพูด กำลังคิด คือ มีความรู้สึกตื่นตัวอยู่เสมอ ไม่เลอะเลือนฟั่นเฟือน ในขณะที่กำลังทำกิจนั้นๆ สัมปชัญญะ จึงมีหน้าที่กำจัดความโง่เขลา ในเวลาทำงานการทุกประเภท สติและสัมปชัญญะ ท่านกล่าวว่า เป็นพหุปการธรรม คือ ธรรมมีอุปการะมาก เพราะเป็นเหตุให้บุคคลสามารถควบคุมการกระทำ พูด คิด ให้อยู่ในกรอบของศีลธรรม ช่วยให้มีการยับยั้งชั่งใจ ให้มีการพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ก่อนจะทำ พูด คิด และในขณะที่กำลังทำ พูด คิด สติและสัมปชัญญะ มีลักษณะความสัมพันธ์กันดังนี้ การนึก หรือระลึกสิ่งต่างๆได้ ก็ต้องอาศัยการกระทำที่ทำไปโดยมีความรู้ตัว ขณะที่ทำ พูด หรือคิด ขณะเดียวกัน การกระทำ พูด หรือคิดนั้น จะต้องอาศัยสติคอยกำกับ นึกถึง พฤติกรรมนั้นอยู่ตลอดเวลา วงเล็บเปิด แต่ละขณะจิต วงเล็บปิด จึงจะสำเร็จประโยชน์ได้ วงเล็บเปิด ตามหน้าที่ วงเล็บปิด ดังนั้น การที่เราจะลืมหรือจำได้ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การอ่านหนังสือ การทำงานใดๆ ก็เป็นเพราะสติและสัมปชัญญะนี้เอง ธรรม เป็นโลกบาล คือ คุ้มครองโลก 2 1. หิริ ความละอายแก่ใจ 2. โอตตัปปะ ความเกรงกลัว อธิบาย 1. หิริ ความละอายแก่ใจ หมายถึง ความละอายใจตัวเองในการทำความชั่ว ผิดต่อศีลธรรม และกฎหมายบ้านเมือง 2. โอตตัปปะ ความเกรงกลัว หมายถึงความเกรงกลัวต่อผลของความชั่ว มีลักษณะสะดุ้งกลัวต่อผลที่จะเกิดขึ้น จากการทำบาปทุจริต คือ ทุกโทษที่จะได้รับจากการทำความชั่วนั้นๆ หิริและโอตตัปปะ ท่านกล่าวว่าเป็น โลกปาลธรรม หรือธรรมเป็นโลกบาล คือธรรม คุ้มครองโลก และยังมีชื่อเรียกว่า สุขธรรม แปลว่า ธรรมฝ่ายขาวบ้าง เรียกว่า เทวธรรม แปลว่า ธรรมของเทวดาบ้าง โดยมีความหมายว่า เป็นคุณธรรมที่ทำให้มนุษย์เป็นเทวดา เพราะเป็นหลักธรรมที่ส่งเสริมบุคคล ให้เป็นผู้ประเสริฐในหมู่มนุษย์ ซึ่งเป็นเหตุให้ไปเกิดในเทวโลก หิริและโอตตัปปะ สามารถแสดงเป็นแผนภูมิได้ดังนี้ ความหมายคือ หิริเพียงอย่างเดียว ไม่อาจก่อให้เกิดพฤติกรรมที่ดีได้ จำต้องอาศัยโอตตัปปะ ควบคู่กันไป ในทางตรงข้าม โอตตัปปะเพียงอย่างเดียวก็อาจไม่ก่อให้บุคคลมีพฤติกรรม ที่ปรารถนาได้เช่นเดียวกัน จำต้องอาศัยหิริเป็นเค้ามูลด้วย ธรรม อันทำให้งาม 2 1. ขันติ ความอดทน 2. โสรัจจะ ความสงบเสงี่ยม อธิบาย ขันติ ความอดทน หมายถึง ความอดทนอดกลั้นไว้ได้ในเมื่อใจถูกกระทบด้วยอารมณ์ ที่ไม่ปรารถนา เรื่องที่ต้องใช้ความอดทนมี3ชนิด คือ 1. อดทนต่อความตรากตรำ หมายถึง อดทนได้ต่อความหนาว ความร้อน ลม แดด สัมผัสแห่งเหลือบ ยุง และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย มุ่งประกอบการงานเป็นสำคัญ โดยไม่หวาดหวั่น 2. อดทนต่อความลำบาก หมายถึง อดทนได้ต่อทุกขเวทนา อันเกิดจากการเจ็บไข้ได้ป่วย เช่น ปวดศีรษะ เป็นไข้ เป็นต้น โดยไม่แสดงอาการกระสับกระส่าย หรือทุรนทุรายจนเกินเหตุ 3. อดทนต่อความเจ็บใจ หมายถึง อดทนได้ต่ออาการหมิ่นประมาทของผู้อื่น ที่กระทำแก่ตน เช่น การด่าว่ากระทบเสียดสีให้เจ็บใจ เป็นต้น โดยไม่ทำร้ายหรือบันดาลโทสะตอบโต้ 2. โสรัจจะ ความเสงี่ยม หมายถึง การรู้จักปรับสภาพจิตใจให้เยือกเย็นเหมือนเป็นเรื่องปกติ ในเมื่อมีเรื่องต้องอดทน แม้จะถูกผู้อื่นทำหรือพูดกระทบกระทั่ง จนเกิดเจ็บใจ แต่ก็ทนได้ ไม่แสดงอาการใดๆให้ปรากฏ เป็นเสมือนว่ามีหน้าที่ข่มใจให้สงบนิ่ง ไม่แสดงอาการผิดปกติออกมาภายนอก ขันติและโสรัจจะเรียกว่า โสภณธรรม ธรรมอันทำให้งาม เพราะห้ามใจและกายมิให้หุนหันพลันแล่น ป้องกันตนมิให้แสดงกิริยามารยาทไม่งาม อันทำให้เสียบุคลิกภาพได้ เป็นเครื่องประดับภายในจิตใจ ทำให้คนเป็นคนมีสง่าราศี น่ายกย่องนับถือ สามารถแสดงการเกิดได้ดังนี้ สิ่งที่ทำให้ไม่พอใจ กระทบบุคคล บุคคลมีขันติ มีโสรัจจะ นอบน้อม สงบเสงี่ยม ยิ้มแย้มแจ่มใส บุคคล หาได้ยาก 2 1. บุพการี บุคคลผู้ทำอุปการะก่อน 2. กตัญญูกตเวที บุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทน อธิบาย บุพการี บุคคลผู้ทำอุปการะก่อน หมายถึง ผู้ที่มีบุญคุณ หรือเคยทำอุปการะแก่ผู้อื่น ได้แก่ พ่อ แม่ ครู อุปัชฌาย์อาจารย์ พระมหากษัตริย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. กตัญญูกตเวที บุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทน หมายถึง ผู้ที่ระลึกถึงบุญคุณที่ผู้อื่นเคยทำ เคยช่วยเหลือ เกื้อกูลตนมา ไม่ว่าจะมากหรือน้อย สำนึกในบุญคุณของท่านอยู่เสมอ เมื่อมีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆ ก็เต็มใจที่จะทำตอบแทน ผู้ที่เป็นกตัญญูกตเวทีบุคคล คือ บุตรธิดา ศิษย์ สัทธิวิหาริก หรืออันเตวาสิก ประชาชน และพุทธศาสนิกชน บุพการีและกตัญญูกตเวที เรียกว่า บุคคลหาได้ยาก หรือ ทุลภบุคคล เพราะเหตุว่า บุพการีบุคคลที่จะทำอุปการะต่อผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หาได้ยาก เพราะโดยนิสัย คนมักจะคิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตน หวังจะเป็นแต่ผู้รับ กตัญญูกตเวทีบุคคล ก็หาได้ยาก เพราะโดยนิสัย คนไม่ค่อยนึกถึงสิ่งที่ผู้อื่นทำดีต่อตน มักลืมบุญคุณคนได้ง่าย แสดงเป็นคู่ๆได้ดังนี้ บุพการีบุคคล พ่อแม่ กตัญญูกตเวทีบุคคล บุตรธิดา บุพการีบุคคล ครูและอุปัชฌาย์อาจารย์ กตัญญูกตเวทีบุคคล ศิษย์ สัทธิวิหาริก หรืออันเตวาสิก บุพการีบุคคล พระมหากษัตริย์ กตัญญูกตเวทีบุคคล ประชาชนทุกคน บุพการีบุคคล พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กตัญญูกตเวทีบุคคล พุทธศาสนิกชน บริษัทสี่